สวัสดีครับ FC สาวหน่อย FC อิหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็มาคุยมาจากันเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องเกี่ยวกับอิหล่าเฮาก็มื้อนี้ก็อิหล่าเฮาก็สิบินไป เล่นคอนเสิร์ตอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปเที่ยวนำเนาะครับพี่น้องโอ้ยดีใจกับอิหล่าได้พี่น้องเอ้ย ดีใจกับอิหล่าเว้าง่ายๆกับ FC แต่ละคนนี่มีแต่คนดีใจนำอิหล่าพี่น้องจักเป็นหยังทั้งๆที่เจ้าของก็บ่ได้ไปได้เนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาก็ดีใจกับอิหล่าที่ได้ไปเล่นต่างประเทศเนาะ คือเป็นครั้งแรกของอิหล่าที่ไปต่างประเทศก็ไปญี่ปุ่นเนาะครับพี่น้องเนาะก็ถ้าเบิ่งเนาะถ้าเบิ่งคลิปในคลิปสิเป็นจังไดแน่ก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเย็นๆนะครับพี่น้องอาจสิได้เบิ่งแน่คลิปอิหล่าอยู่ญี่ปุ่น แล้วก็มื้อนี้อิหล่าก็ก่อนสิไปก็บ่ลืมครับบ่ลืมแม่ครับพี่น้องก็ ไหว้แม่ให้แม่ก็ให้พรอีหล่าด้วยความน่าฮักเนาะโอ้เห็นแล้วมีความสุขครับพี่น้องเห็นอีหล่าไหว้แม่แล้วก็แม่ก็ให้พรนี่เนี่ยนี่แหละครับพี่น้องที่เฮาอยากเห็นอยากหยังอยู่ซุมื้อนะครับจังซี่ล่ะครับ แม้แต่ครอบครัวใดก็ตามครับก็คืออยากให้เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องคือเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องฮักลูกต้องให้พรลูกในแง่ที่ดีเนาะครับเนาะ อย่าคิดว่าอิหยังเสียบ่ดีก็อย่าให้พรเนาะให้พรลูกในแง่ที่ดีล่ะนี่ล่ะคือ ของแท้เบิ่งตัวอย่างนะครับพี่น้องไผก็ได้ ก็แล้วก็อีหลาก็ได้มาสองคนเนาะครับตอนแรกก็ว่าสิไปขึ้นรถอยู่ไอ้โดมเนาะ ไปมาไปมาก็จักเป็นหยังก็คือบ่ฮู้คือกันนะเปลี่ยนใจครับพ่อเอกขับมาเองครับพี่น้องขับมาเองครับเข้ากรุงเทพเลย มันไกลได้ครับมันไกลกว่าไปโดมอาจสิไป จักกิโลครับ 200-300 กิโลสิครับแต่การว่าจากคุณเข้ากรุงเทพมันก็ป้าไป500กิโลสิ500เนี่ยกิโล500กว่าเลยครับเพราะว่าไปบ้านผมก็525แล้วจากบ้านผมไปคุณอีกก็50โล โอ้เกือบ60เกือบ600โลครับพี่น้องจากบ้านอีหลาเข้ากรุงเทพประมาณนั่นแหละครับบ่เกิน600โลครับพี่น้อง มื้อนี้ FC ทุกคนก็ คือสิดีใจนำอีหลาเนาะครับพี่น้อง FC ทุกคนก็แต่อยู่กรุงเทพบางคนก็เห็นบอกว่าสิไปส่งอยู่ แต่ผมเนี่ยอาจจะไปส่งบ่ได้หรอกครับพี่น้องก็เว้นแต่ว่าคัน บ่มีรถเกิดก็บ่มีรถหูว่าบ่มีรถอันนี้ไปส่งได้อยู่ครับพี่น้องนี่ก็คือคงสิมีรถแล้วเรียบร้อยแล้วก็คงสิบ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาก็คอยติดตามใน YouTube เนาะหรือในเพจของ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนั่นล่ะครับพี่น้อง ก็ดีใจบางคนก็สิไปถ่ายอยู่สนามบินมื้ออื่นเนาะก็ดีใจนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ขอดีใจนำก็จังใดก็ให้ขอเป็นกำลังใจเนาะ นี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้หล่าสู่งานในญี่ปุ่นให้ได้เงินหลายๆเงินทองหลายๆนะครับพี่น้องเนาะจังได๋เฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งนะครับพี่น้อง หรือสิเป็นจังใดแน่ก็คอยติดตามเนาะว่าอีหล่าไปถึงแล้ว เป็นจังใดก็เฮาก็คอยติดตามในคลิปเป็นเรื่องปกติ ที่บ่ได้ไปนำก็ต้องคอยติดตามเบิ่งในคลิปนะครับพี่น้องเนาะ จะเบิ่งว่าเป็นจังไดอีหล่าอยู่ไอ้ไทยกับอยู่บ้านอยู่ประเทศนอกกันซั่นหรอกก็ถ้าเบิ่งเนาะ เป็นว่าอีหล่าสิแบบ แต่เว้าไปจังไดอีหล่าก็เก่งอยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันได้ผ่านเวทีมาหลายแล้วเนาะมันก็เก่งแล้วจังไดผมเชื่อว่า สิอีหล่าจังไดก็สิโชว์อย่างแบบสุดความสามารถของอีหล่าล่ะผมเชื่อโลดครับพี่น้องส่วนภาษานั่น อันนั้นก็ ผมก็บ่ทันรู้ว่าอีหล่าฝึกไปแน่บ่นี่แล้วก็เฮาก็ถ้าเบิ่งเอาครับว่าอีหล่าสิเว้าจังไดในประเทศญี่ปุ่นว่าซั่น แต่จังไดผมก็เชื่อว่ามันก็มี FC อยู่แล้วเนาะครับ FC คนไทยอยู่ประเทศญี่ปุ่นผมว่าหลายอยู่แล้วล่ะครับพี่น้องแต่ละล้านแต่ละล้านเนี่ยถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าจังใดก็มีอยู่แล้วเพราะเห็น ในเฟซในหยังที่ว่า ปล่อยไปนะครับมันจะมีคนคอยมาติดตามคอยให้กำลังใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดีใจหลายครับพี่น้องดีใจกับอีหล่าก็คือแม่ฮัก แม่ฮักก็เห็นว่าอีหล่าสิไปญี่ปุ่นไปเที่ยวสิ ก็มีแม่ฮักคนหนึ่งอะจักชื่อจังใดผมก็จำบ่ได้แล้วครับพี่น้องเห็นว่าเห็นแม่ว่าแม่ฮักเนาะ โอนให้อีหล่า 25,000 สั่นไปไว้ไปเที่ยวเดี๋ยวว่าโอ้ยนี่แหละครับพี่น้อง คนเฮาเนาะคือความฮักอะครับพี่น้องความฮักน่ะเฮ็ดให้ อยากได้อยากให้หยังก็แบบให้เพราะความฮักความแพงของแต่ FC ของพ่อๆแม่ๆนะครับพี่น้องที่เห็นให้ซุมื้อที่เห็นได้ซุมื้อเนี่ยเอามือเนี่ยมือเปิดวงก็คือกันพี่น้องนี่ก็เห็นเปิดวงก็เท่าไรล่ะครับพี่น้องไผบ้านฮักอีกไผพอกันใช้ไผบ้านฮักอีกอ่ะโอ้5-6 แสนนี่แหละครับพี่น้อง รับรองว่า600,000กว่าแท้นี่แหละครับมาจากไสครับมาจากความฮักความแพงของ FC ทุกคนนะครับพี่น้องที่ฮักอีหล่านะก็ปล่อยก็สะสมเนาะก็ละ100 200ก็ละ10 บาท20 บาทมันสะสมไปหลายๆมันก็สิหลายเองครับนี่ก็มาจากคำว่าความฮักนั่นแหละครับพี่น้อง ฮักอย่างเดียวนั่นแหละ จากกันสิผมก็บอกว่าถือคือกันว่าเพราะหยัง ถึงติดตามถึงเบิ่งอีหล่าถึงคอยเป็นกำลังใจอีหล่านี่เฮาก็คอยเป็นกำลังใจให้อีหล่าเนาะที่ไปเล่นอยู่ไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยก็คอยติด คอยเป็นทุกคนกับ FC ทุกคนกับ จ้องอยู่แล้วล่ะครับพี่น้องจ้องคลิปอยู่แล้ว นี่ล่ะ ว่าไปแล้วก็โอ้ย จักสิ่งใดครับพี่น้องมันดีใจนำ <laughs> ดีใจนำลูกสาว เฮาเนาะดีใจนำที่ว่า คือกะแบบว่าที่ว่าเคยว่าย่านเครื่องบินเนาะ อีหล่าตอนนี้ก็ เครื่องบินคือสิบ่ย่านแล้วครับพี่น้องตัดขาดแล้วตัด ปุดแล้ว บินไปไสก็ได้แล้วเพราะว่า กล้าแล้วนะครับพี่น้องกล้าบินไปนู่นไปนี่แหละไอ้แรกๆก็เรื่องปกติครับพี่น้องอีหล่าก็ต้องย้านเนาะ จังได๋เฮาก็คอยติดตามคอยให้กำลังใจอีหล่าเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ จักสิเว้าหยังแหน่ครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เห็น อิหยังล่ะครับโอ้ยยังติดปาก <laughs> ส่วน เปิดวงแล้วก็สิว่าเข้ามื้อใดเนาะสิเข้า ไปมากรุงเทพมื้อใดเฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปแล้วก็ซักสิเว้าหยังแหน่นะครับพี่น้องเนาะก็เว้าไปก็อย่าลืมนะครับ มาติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง Channel หรือช่องแท็กซี่หลงทาง ช่องใหม่ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อสิได้มีรายได้ใส่จ่ายแต่ละมื้อเพื่อได้มื้อหนึงได้คันมีรายได้แล้ว หรือว่า จังใดก็ สิได้ติดตามอีหล่านะครับพี่น้องก็รอแต่มีรายได้ครับพี่น้องคันมีรายได้แล้วก็สิได้ติดตามอีหล่าไปเรื่อยๆว่าขับรถแท็กซี่คันนี้แหละครับพี่น้องแต่ว่าแท็กซี่คันนี้ก็หมดอายุแล้วเนาะหมดอายุก็สิได้แล่นไปหาตามอีหล่าถ่ายอีหล่าไปเรื่อยๆ ก็ คันมีทุน ก็จังใดก็หา ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยมาซอยให้ผมนี่ได้มีเงินมีทองแหน่สิได้ติดตามอีหล่าจังใดก็อีหล่าก็อุ๋งอิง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 เพียงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองแล้วก็ขอให้มีรายได้ภายในเร็ววัน สาธุอีหล่าเอ้ยซอยพอในเด้อที่พอเคยเว้าไว้นะครับพี่น้องอีหล่าเอ้ยที่พ่อเคยเว้าไว้ว่าคันพ่อมีรายได้อะเดือนแรกพ่อก็สิให้อีหล่า รับเดือนแรกนะครับพี่น้องสิให้อีหล่าเลยพอสิบ่เอาพ่อบาทเลย อาจสิมีค่าใช้จ่ายในยังเดินทางไปหานิดๆหน่อยๆแต่ก็ที่เหลือน่ะพอสิบ่เก็บเลยสิพอสิให้อีหล่าหมดเลยครับพี่น้อง สิให้อีหล่าเลยแหละมาไล่อีหล่าเลยครับเพราะว่าเป็น ครั้งแรกก็ถ้าเบิ่งว่ามันสิผ่านมื้อใดสิได้มื้อใดเดี๋ยวก็เราก็รอติดตามจังใดก็คอยมาติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อจังใดก็สิได้ ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เว้าไปก่อนคุยไปก่อนจังใดก็ ขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามขอบคุณเด้อที่มาคอยกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ